สวัสดีครับ นี่คือ Ford ภัทรกับผมพัฒน์ภัทรนี่คือคลิปที่ผมจะออกมาให้คำตอบสำหรับคนที่กำลังสนใจเจ้า Next Gen Ranger ครับผมกับรุ่นที่เป็นตัวตระกูล สี่คูณสี่ ทั้งหมดครับ ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำการสรุปให้ฟังครับผมแล้วพร้อมกันกับตัวเจ้า Ranger Next Gen Short Wheelbase ครับ ซึ่งผมจะแจ้งราคาพร้อมกับสเปคคร่าวๆให้อยู่ในคลิปนี้ครับ หลังจากที่เจ้าตัว Next Gen Ranger ได้ทำการเปิดตัวไปแล้วนะฮะ ใครก็แล้วแต่นะครับที่เป็นสายรถกระบะที่เป็นตระกูลประเภทพวก สี่คูณสี่ นะฮะ น่าจะให้ความสนใจมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะกับเจ้าตัว Next Gen Ranger Raptor นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าอาจจะมีใครบางคนที่อาจจะปลื้มหรือไม่ปลื้มกับอุปกรณ์บางจุดหรือในรถแต่ละรุ่นนะฮะ ซึ่งไม่เป็นไรครับผมในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการสรุปให้ฟังครับผมว่ารถ สี่คูณสี่ ทั้งหมดนะครับที่อยู่ใน Next Gen Ranger ทั้งหมดเนี่ยมีรุ่นอะไรกันบ้าง ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่นำเอาเรื่องของตัวแพ็กเกจเสริมที่นะฮะที่ลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มขึ้นได้เนี่ยใส่เข้ามาด้วย ฉะนั้นผมก็จะเทียบกันตัวต่อตัวกันประมาณนี้ เริ่มจากตัวแรกครับผมนั่นก็คือ Ranger XLT ครับผม XLT ตัวนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับของ Next Gen Ranger ทั้งหมดหลังจากที่เปิดตัวจากงาน Motor Show มานั่นเอง ในรุ่น Ranger XLT ครับผมจะเป็นตัวถังแบบ Open Cab ครับใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรครับผมเทอร์โบเดี่ยวที่มาพร้อมกันกับเกียร์ที่เป็นลักษณะแบบเกียร์ manual นั่นเองกำลังเครื่องยนต์ครับผมตรงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เรื่องของช่วงล่างครับผมก็จะเป็นเบรกแบบหน้าดิสหลังดรัมครับ ด้านหน้าจะใช้เป็นระบบการสั่นสะเทือนแบบปีกนก สอง ชั้น ด้านหลังก็จะเป็นแหนบตามสเต็ปแบบกระบะทั่วไปนั่นเองคราวนี้พูดถึงเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ใส่เข้ามาให้ในตัวรถนะครับ อย่างแรกนั่นเลยก็คือเรื่องของตัวระบบ Cruise Control นั่นเอง ซึ่งติดตั้งมาให้จากโรงงาน รวมถึงเรื่องของระบบ Terrain Management ที่จะไปปรับเรื่องของโหมดการขับขี่ ซึ่งผมต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ย Ford ได้ใส่เรื่องของโหมดการขับขี่มากกว่าเรื่องของการใส่เพียงแค่ two high four high four low นะฮะคราวนี้เนี่ยจะมีการใส่เพิ่มเติมเรื่องของตัวระบบ normal mode ในการขับระบบ eco mode นะครับ ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะฮะก็จะใส่โหมดอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นโหมดที่ใช้ในการขับขี่ถนนแบบลื่น หรือว่าจะเป็นใช้ในการบรรทุกและลากจูง รวมถึงเรื่องของการขับขี่ในแนวเชิงแบบลักษณะแบบออฟโรดที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนั่นเอง แล้วส่วนในด้านเรื่องของระบบความปลอดภัยครับ ตัวรถเนี่ยจะให้ในส่วนของตัว Airbag คู่หน้ามาให้ มีระบบเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี ครับ Traction Control ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี นั่นเอง และอีก สอง ตัวสุดท้ายครับ นั่นก็คือเจ้าตัว เอช แอล เอ กับ อาร์ โอ เอ็ม ครับ ในด้านของราคานะฮะสำหรับเจ้าตัว XLT Open Cab สองจุดศูนย์ สี่คูณสี่ เกียร์ธรรมดาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ แปดแส แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม และถ้าหากถามว่าเจ้าตัวรถรุ่นนี้เนี่ยจะเหมาะกับใคร ผมต้องบอกว่าจะเหมาะกับคนที่จะเป็นออกแนวสายลุยๆ ต้องการความดิบครับ ดิบในที่นี้หมายถึงว่าต้องการที่อยากได้รถกระบะนะครับที่เป็น สี่คูณสี่ แบบเกียร์ manual นะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่า XLT Open Cab ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเพียงรุ่นเดียวที่เป็น สี่คูณสี่ แบบเกียร์กระปุกนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มันก็จะไปเหมาะกับคนที่ใครก็แล้วแต่ที่เป็นออกแนวสายบรรทุกของด้วยนะฮะ แล้วก็อาจจะเป็นออกแนวเชิงที่เขาเรียกว่ารับเหมาก่อสร้าง หรือเดินทางไปไปมามาเน้นในการบรรทุกของตัวนี้เนี่ยก็จะไปตอบโจทย์ในมุมนั้น และใครนะครับที่กำลังถามหาเจ้าตัวรุ่น XLT ที่เป็นตัวถังแบบ สี่ ประตูนะครับ อันนี้ผมต้องบอกว่าอาจจะต้องรอลุ้นดูอีกทีนะครับผมว่าทาง Ford ประเทศไทยเนี่ยจะมีการเปิดตัวรถที่อยู่ในรูปแบบรุ่นนี้หรือเปล่า แล้วมี สี่คูณสี่ หรือไม่ ตรงนี้ต้องลองลุ้นดูครับ เรามาต่อกันในรุ่นที่ สอง ครับผมนั่นก็คือรุ่นสปอร์ตนั่นเอง ในรุ่นสปอร์ตเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวถังแบบ สี่ ประตูฮะ performance ครับผมเรื่องของเครื่องยนต์ที่ใช้เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เหมือนกับเจ้าตัว Ranger XLT นั่นเอง ในส่วนเรื่องของช่วงล่างครับก็ปีกนกคู่หน้าแหนบซ้อนด้านหลัง แล้วก็หน้าดิสหลังดัมครับตามสเต็ปแบบรถกระบะในด้านฟังก์ชันเรื่องของตัวโหมดตัวช่วยในการขับขี่นะครับก็จะมีระบบ Cruise Control ครับผมแล้วก็ตามต่อด้วยฟังก์ชันในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ครับผม Terrain Management ที่ซึ่งจะเหมือนกันหรืออาจจะคล้ายๆกันกับเจ้าตัว XLT นั่นเอง ในด้านความปลอดภัยครับผมจะมีส่วนเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาจากเจ้าตัว XLT อยู่พอสมควรนะครับในด้านของตัว Airbag นั่นเองซึ่ง Airbag ที่อยู่ในตัวรุ่น Sport ครับผมจะเป็น Airbag แบบ หก จุดครับผม ซึ่งจะมีคู่หน้า สอง ด้านข้าง สอง และถุงลมม่านครับผมอีก สอง จุดครับผมรวมทั้งหมดเป็น หก แล้วในด้านเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยที่ใส่เข้ามาให้นะครับ จะเหมือนกันกับเจ้าตัว XLT ครับผมไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี Traction Control อาร์ โอ เอ็ม เอช แอล เอ และสิ่งที่สำคัญครับผมที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยจะเป็นระบบ เอช ดี ซี ครับผมซึ่งเป็นระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนั่นเองในด้านของราคาครับผมของ Ranger รุ่น Sport สี่ ประตูนะครับ สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้ตรงนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าถามว่ารุ่นนี้จะเหมาะกับใคร ผมต้องบอกเลยครับว่าจะเหมาะกับคนที่อยากได้รถสี่ประตูนะครับเป็น โฟร์ wheel แล้วก็เน้นการใช้งานแบบสบายๆนะครับแต่ยังคงได้พื้นฐานในส่วนของตัวฟังก์ชันและฟีเจอร์ต่างๆ กับตัวรถกระบะที่ควรจะมีแบบครบๆนั่นเองแล้วที่สำคัญครับใครที่เป็นสายแต่งนะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะแต่งได้ค่อนข้างเยอะกับอุปกรณ์ตกแต่งที่อยู่ส่วนต่างๆภายนอกนั่นเอง ด้วยความที่ว่าตัวรถนะฮะก็จะออกแนวคลีนๆครับผมทำให้ใส่อะไรได้เยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันครับในส่วนรุ่นที่สามครับผมจะเป็นรุ่นอะไรไม่ได้เลยฮะนั่นก็คือรุ่น Wildtrak นั่นเองในเจ้าตัวรุ่นนี้เนี่ยโดยพื้นฐานก็จะเป็น สี่ ประตูอยู่แล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็จะมีเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ ภายนอกที่จะใส่เพิ่มเติมขึ้นมาให้และรวมเรื่องของภายในด้วย ทีนี้ครับผมเรื่องของ performance ครับตัวรถเนี่ยจะให้กำลังเครื่องยนต์สูงสุดอยู่ที่ สอง องร้อยสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดครับผมจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบ เกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะครับ เรื่องของช่วงล่างครับผมด้านหน้าปีกนก สอง ชั้นนะครับ ด้านหลังเป็นแหนบซ้อนตามสเต็ปอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวเบรกครับ ตรงนี้จะพิเศษหน่อย จะไปเพิ่มเติมเรื่องของตัวดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนั่นเอง ในด้านเรื่องของระบบช่วยในการขับขี่นะฮะ จะใส่มาให้แน่นกว่า ตัวรุ่นสปอร์ตค่อนข้างมากอยู่พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวระบบ Adaptive Cruise Control ที่มีระบบเขาเรียกว่า Stop and Go พร้อมระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า แล้วก็ระบบตรวจจับคนเดินบนถนนครับ แล้วก็มีระบบ Lane Keeping มาให้พร้อมระบบแจ้งเตือนครับผม สมมุติถ้าเกิดว่าเราขับอยู่แล้วเผลอหักนะฮะ แล้วก็จะมีระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงในการปะทะนั่นเอง ตรงนี้จะใช้เฉพาะงานกรณีที่เกิดว่าใกล้ๆจะชนแล้วนะฮะ ตรงนี้ระบบจะเข้ามาช่วยเพิ่มเติมให้ นอกจากนี้ก็จะไปเพิ่มเรื่องของตัวระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนด้วย แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งครับที่คนที่เป็นสาย โฟร์ wheel ถามหากันมาเยอะนั่นก็คือกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์รอบคันนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่เป็นสายแบบเข้าลุยป่ากันอยู่แล้วเนี่ย การมีกล้องเอาไว้เวลาเหมือนกับเข้าในทางที่แคบๆนะครับ ทางที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่เนี่ย ตัวอุปกรณ์พวกนี้จะค่อนข้างมีประโยชน์เป็นอย่างมากครับ ในด้านเรื่องของตัวระบบการขับเคลื่อนนะฮะ ก็จะใส่ตัวระบบ Terrain Management มาให้ ก็เป็นปรับในส่วนของตัวขับสี่แบบ Part Time อยู่แล้วนั่นเอง แล้วก็จะมีโหมดฟังก์ชันในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่เหมือนตัวรุ่นอื่นๆที่ผมได้กล่าวมาแต่ก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ในด้านเรื่องของระบบความปลอดภัยฮะ ระบบความปลอดภัย Airbag ก็จะใส่มาให้ถึง เจ็ด ตำแหน่งด้วยกัน ตรงนี้จะเป็น หก ตำแหน่งเบสพื้นฐานกับเจ้าตัวรุ่นสปอร์ตอยู่แล้วครับ แต่จะเพิ่มอีกจุดหนึ่งที่เป็นพิเศษนั่นคือเรื่องของตรงตำแหน่งของหัวเข่าคนขับนั่นเอง ในด้านระบบความปลอดภัยที่ใส่เข้ามาให้ก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วก็เป็น เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี Traction Control ครับ ระบบ เอช แอล เอ ออกตัวบนทางลาดชัน ป้องกันการพลิกคว่ำ อาร์ โอ เอ็ม แล้วระบบ เอช ดี ซี ช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนั่นเอง ในด้านของราคาครับของรุ่น Wildtrak เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ตีกลมๆว่าประมาณล้านสามนั่นเองนะฮะ ก็จะได้ในส่วนของตัวที่ผมบอกมาทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไบเทอร์โบนะครับ ให้กำลังแรงมาสูงๆ แล้วก็ระบบฟีเจอร์ที่ให้มาแบบชนิดที่ว่าจัดแน่นกันเลยทีเดียว แล้วถ้าถามว่าเจ้าตัว สี่คูณสี่ Wildtrak ตัวนี้จะเหมาะกับใคร ผมต้องบอกว่าจะเหมาะกับคนที่เป็นเขาเรียกว่าออกแนวออฟโรดที่สายเดินทางบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเรื่องของตัวช่วยระบบการขับขี่เนี่ยค่อนข้างเยอะ ซึ่งระบบตัวช่วยพวกนี้เนี่ยมันจะมีส่วนเข้าไปช่วยทำให้ผู้ขับขี่นะฮะสามารถขับขี่ได้รถได้นานขึ้น เพราะว่าระบบตัวช่วยต่างๆมาทำให้ผู้ขับขี่เหนื่อยน้อยลงครับผม แล้วที่สำคัญครับเรื่องของ performance ตัวรถนะฮะ เรื่องของพละกำลังเครื่องเนี่ยเจ้าตัวไบเทอร์โบโดยธรรมชาติของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีกำลังในช่วงตีนปลายอยู่แล้ว ฉะนั้นในช่วงของจังหวะในการแซงบนพื้นฐานที่ทำความเร็วกันมาอยู่แล้วประมาณ ร้อย ร้อยยี่สิบ ประมาณนี้เนี่ยจะสามารถส่งต่อได้อย่างสบายๆ แล้วที่สำคัญครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้ผู้ขับขี่ สามารถทำเวลาในขณะเดินทางได้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของระยะเวลาในการเดินทางที่สั้นลงนั่นเอง แล้วใครที่เป็นสาย สี่คูณสี่ ที่มีเพื่อนน้อยนะครับผมต้องบอกว่า Wildtrak นี่ก็ตอบโจทย์ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับหากไปเดินทางไปไหนมาไหนแล้วไม่ค่อยมีใครที่จะออกไปดูลายให้หรือเดินทางออกแนวแบบคนน้อยๆหรือคนเดียวบ่อยๆเนี่ยตัวรถจะมีเรื่องของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาบวกเซ็นเซอร์รอบคันให้เวลามุดหรือเข้าที่แคบๆนะฮะตรงนี้ก็จะช่วยได้พอสมควรอยู่ในระดับหนึ่งทีเดียว ในรุ่นที่ สี่ครับผมก็จะเป็น line up ที่อยู่บนสุดนะฮะของตระกูล Next Gen Ranger ทั้งหมดที่มีนั่นคือ Ranger Raptor นั่นเองนะฮะพื้นฐานตัวรถครับผมตัวถังรถเนี่ยก็จะเป็นแบบสี่ประตูอยู่แล้วนะครับในด้านเรื่องของ performance ที่ใช้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก ครับผม EcoBoost ตรงนี้จะเป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบคู่นะฮะ Twin Turbo ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิดครับผมจะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรนั่นเองฮะตรงนี้จะมาพร้อมกับเกียร์ สิบ สปีด ในด้านช่วงล่างครับสำหรับตัวรถนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นแบบปีกนก สอง ชั้นนะฮะตามสเต็ปอยู่แล้ว แต่ทีนี้จะไปเพิ่มเรื่องของตัวปีกนกแบบอลูมิเนียมนะฮะแล้วด้านท้ายครับผมจะเป็นช่วงล่างในรูปแบบ coil over shock นะครับแล้วโช้คทั้งหมด สี่ ต้นของตัวรถก็จะใช้โช้คแบบ Fox Shock นั่นเอง ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับเป็นตระกูลรุ่นใหม่ที่อัปเกรดจากของเดิมค่อนข้างมาพอสมควรเลยทีเดียว โดยที่เพิ่มเข้ามาก็จะใส่ในส่วนของตัวเซนเซอร์ Leaf Valve นั่นเอง ซึ่งตรงนี้จะเข้าไปช่วยปรับเรื่องของความแข็งหรือความนิ่มของตัวโช้คนั่นเองนะฮะให้มันสอดคล้องกับโหมดในการขับขี่ของตัวรถครับ ในด้านเรื่องของโหมดฟังก์ชันในการขับขี่นะครับตัวช่วยในการขับขี่เพิ่มเติมเนี่ยตรงนี้ก็จะเหมือนกับเจ้าตัวรุ่น Wildtrak เลยทีเดียว แต่สิ่งที่จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาให้นั่นคือเรื่องของตัวระบบช่วยจอดครับผมซึ่งจะช่วยจอดเทียบข้างได้ ถอยจอดเข้าซองได้อะไรได้ ตรงนี้ก็จะใส่เพิ่มเติมขึ้นมาให้นั่นเอง ถือว่าเป็นเทคโนโลยีเสริมนะฮะเพราะว่าบางทีบางครั้งสำหรับใครที่ไม่คุ้นนะฮะกับตัวรถที่มีขนาดใหญ่เนี่ยเวลาจะเข้าจะออกซองอะไรยังไง บางทีตัวถังเราก็อาจจะไปขูดเป็นแผลกับรถคนอื่นได้นั่นเอง ในส่วนเรื่องของตัวระบบการขับขี่นะฮะตัวรถก็จะมีทั้งหมดอยู่ เจ็ด โหมดอยู่แล้วนะครับโดยจะมีโหมดการขับขี่แบบปกติ มีโหมดสปอร์ต มีโหมดที่ขับขี่บนถนนลื่นนะครับ มีโหมดในการขับขี่แบบ ลุยแบบออฟโรดต่างๆ แล้วที่พิเศษสุดๆนะครับในเรื่องของตัวระบบขับเคลื่อนที่อยู่ในตัว Ranger Raptor นะครับตัวรถเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ โฟร์ wheel ที่เป็นทั้ง part time แล้วก็ full time ในตัว ตัวรถจะเป็นยังไง ถ้ารถจริง ๆ มายังไงเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับผมว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนเวลาใช้ มาในด้านเรื่องของระบบความปลอดภัยครับผม โดยพื้นฐานก็จะเหมือนกับเจ้าตัวรุ่น Wildtrak อีกเช่นเดียวกัน แต่จะมีความพิเศษเพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งครับผมนั่นก็คือตัวแม่ปั๊มเบรกครับ ตรงนี้เขาจะเป็นแม่ปั๊มเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ ตรงนี้ก็จะไปช่วยเพิ่มเติมเรื่องของความแม่นยำในการเบรกในการใช้งานเบรกนั่นเอง ในด้านราคาของ Ranger Raptor ครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แล้วถ้าถามว่ารถคันนี้เหมาะกับใคร รถคันนี้ครับจะเหมาะกับคนที่ต้องการความสุดของรถกระบะนั่นเอง อะไรที่สุดอยู่แล้วนะฮะ ตรงนี้ Raptor ใส่มาให้เต็มที่อยู่แล้ว ฉะนั้นผมอาจจะขอไม่อธิบายอะไรมากนั่นเองนะฮะ แล้วสำหรับบางคนครับผมที่ถามมาครับว่าเจ้าตัว Ranger Raptor เนี่ยจะผลิตในโมเดลที่เป็นเครื่องยนต์แบบ Bi-Turbo สองจุดศูนย์ มาไหม ผมต้องบอกครับว่าอาจจะมีลุ้นครับผมยังไงก็อาจจะลองดูในช่วงปีนี้ครับผมปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับว่ารุ่น Raptor ที่เป็น สองจุดศูนย์ Bi-Turbo จะผลิตมาไหม ซึ่งผมเชื่อว่ามีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงครับผมที่อาจจะผลิตออกมา มาถึงกันในรุ่นที่ ห้า ครับผมรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ จะเป็นรุ่นอะไรไม่ได้ที่ผมเกริ่นไม่ได้แต่ต้นคลิปนั่นก็คือเจ้าตัว Ranger ในรุ่นที่เป็นตัวถังแบบ Short Wheelbase นั่นเอง ซึ่งในตัวรุ่นนี้ครับผม ผมต้องบอกว่าจะมีกลุ่มคนเล่นแบบเฉพาะนะครับ มาในมุมเรื่องของสเปคครับผมตัวรถเนี่ยโดยพื้นฐานก็จะเป็นกระบะแบบหัวเดี่ยวครับ เป็นแบบออกแนวกระบะตอนเดียวนั่นเอง แต่ท้ายกระบะด้านหลังจะมีความแบบเรียบนะครับ จะเป็นแผ่นพื้นกระบะแบบอลูมิเนียมที่สามารถเปิดได้ทั้ง สาม ด้าน ในด้านเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์จะใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เกียร์ สิบ สปีดนั่นเอง ซึ่งสมรรถนะเครื่องยนต์ก็อยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แล้วก็ ห้าร้อย นิวตันเมตรครับ ในด้านช่วงล่างครับผม ด้านหน้าครับผมก็จะเป็นปีกนกแบบ สอง ชั้นนะฮะ ส่วนด้านหลังครับผมก็จะเป็นในรูปแบบของตัว coil spring แล้วก็มีวัดลิงก์ใส่เข้ามาให้ด้วย ตรงนี้ช่วงล่างการเซตลักษณะนี้ก็จะเหมือนกันกับเจ้าตัว Ford Everest นั่นเอง ส่วนเรื่องของระบบเบรกนะครับ ตรงนี้ก็จะให้ดิสเบรกมาพร้อมกันถึง สี่ ล้อกันเลยทีเดียว ในด้านระบบตัวช่วยในการขับขี่นะฮะ ในตัวรถผมต้องบอกว่าโดยพื้นฐานตัวรถด้านในเนี่ยระบบการช่วยขับขี่มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ในตัวรุ่นนี้เนี่ยก็จะใส่เรื่องของตัวเครื่องเสียงเข้ามาให้ ซึ่งจากตัวรุ่นเดิมนะครับในเจนที่แล้วเนี่ยก็จะไม่ได้มีเครื่องเสียงมาให้นะฮะ ลูกค้าอาจจะต้องไปใส่ตัวเครื่องเสียงเข้าไปเอง ในเรื่องของโหมดในการขับขี่นะฮะก็ใส่มาให้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เบื้องต้นเนี่ยผมประมาณการว่าน่าจะลักษณะเหมือนกันกับในตัว Everest นั่นเอง ซึ่งจะมีโหมดพื้นฐานในการใช้งานอยู่แล้วประมาณ หก โหมด ในด้านเรื่องของระบบความปลอดภัยครับผม ผมต้องบอกว่าจัดมาให้ค่อนข้างเต็ม มี Airbag คู่หน้า มี เอ บี เอส มี อี บี ดี มี Traction Control ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ มี อี เอส พี ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช แอล เอ แล้วก็ระบบ อาร์ โอ เอ็ม ครับผมป้องกันการพลิกคว่ำนั่นเอง ในด้านราคาครับผม ผมต้องบอกว่าใครที่กำลังเล็งๆอยู่ตรงนี้ ผมเชื่อว่าน่าจะแฮปปี้กับราคาค่อนข้างมากเลยทีเดียว ราคากับตัวรถที่เป็น สี่คูณสี่ กับตัว Short Wheelbase นะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสน สี่หมื่นสี่พัน บาทครับ แล้วถ้าถามว่าเหมาะกับใครอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นครับผม ใครที่ชอบความดิบครับ อยากได้รถเอาออกไปแต่งแล้วเป็นสไตล์แบบเขาเรียกว่าเป็นตัวเองนะครับ ไม่เหมือนใคร Short Wheelbase เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดี ส่วนในเรื่องของการใช้งานจริงๆนะครับ เวลาเข้าพื้นที่ที่เป็นออฟโรดนะฮะ ตัว Short Wheelbase เนี่ยจะได้เปรียบเรื่องของความสั้นตัวรถนะครับ ซึ่งจะสั้นกว่า Ranger ปกติ ก็จะได้ความคล่องตัวในการใช้งานได้ก็เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และใครที่สนใจจริงๆกับรถรุ่นนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าจะต้องเป็นคนที่ใจเย็นนะครับ ไม่รีบนะครับ เพราะเราต้องเข้าใจเรื่องของตัวรถเนี่ย ตัวรถรุ่นนี้จะผลิตมาค่อนข้างน้อยนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวรถจริงๆเป็นๆเนี่ย ผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะพอได้เห็นกันบ้างแล้วกับตัวรุ่นที่เป็นโมเดลที่ใช้สำหรับในการทดสอบในการขับขี่บนท้องถนนนะฮะ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบประมาณในภาพนะครับ อย่างที่ผมปรากฏให้ทุกคนได้โชว์อยู่ประมาณนี้นั่นเองนะฮะ และทั้งหมดตรงนี้ที่ผมกล่าวมานะครับนี่ก็คือเจ้าตัว Next-Gen Ranger รุ่นที่เป็น สี่คูณสี่ ทั้งหมดนะครับ ชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนตัวไหนน่าเล่น อะไรถูกใจไม่ถูกใจ ยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้ description ของผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไล่ไล่อ่านไปทุกๆคอมเมนต์ครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ กับตัวรถและสเปคที่ผมได้กล่าวไปนะฮะ ถ้าหากว่าเมื่อมีรถจริงออกมาแล้วสเปคบางจุดบางอย่างอะไรที่ไม่ถูกต้องยังไงผมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับผม แล้วถ้าหากอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของตัวรถนะครับ อยากสอบถามเรื่องโปรโมชั่นนะฮะ ยังไงก็ลองแอดไลน์มาคุยนะครับกันได้ที่ ไลน์ โอ เอ ด้านล่างของผมนะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ที่ description นะครับ เดี๋ยวก็จะมี เจ้าหน้าที่มีคนคอยช่วยตอบคำถามให้นะครับผมว่าในเรื่องของการออกรถแต่ละรุ่น เรื่องของดอกเบี้ยของแถมแคมเปญอะไรต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆนะครับ เป็นอะไรเป็นยังไงก็ลองคุยกันดูนะฮะ และสำหรับคลิปนี้ครับผมก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะออกมาพูดเหมือนเดิมแบบนี้ หรือจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ